ครับฝีมือใครนะครับ
ฝีมือผมครับ
โอเคเดี๋ยวปล่อยก่อน
เอาปล่อยวะ
เอาปล่อยลงถังนู่นไงโอเคเดี๋ยวพี่บอมแกะให้เจอกันอีกครั้งนะครับกับช่องคนบ้านนอกคนเหนือนะครับ วันนี้เราจะมาตกปลากันนะครับ บ่อบ้านครับมากับหลานชายหนึ่งคนนะครับ เดี๋ยว ดูว่า ได้ปลาหรือเปล่าไอ้ยกเบ็ดขึ้นดิ พบกับเด็กชายปกป้องนะครับจะพามาตกปลา
มันติดใบไม้
ยกขึ้นยกขึ้นมาเดี๋ยวพี่บอมดูให้
มันติดใบไม้แล้วก็มันออก
อ๋อจับเบ็ดขึ้นสูงนู่นไปจับตรงนู้น ไปจับจับด้ามมันดิ จับขึ้น ยกขึ้น ยกขึ้นอีก ยกขึ้นอีก นี่ไง เดี๋ยวพี่บอมใส่อาหารให้ ป้องลองบอกท่านผู้ชมดิว่ามาตกปลาด้วยกัน
มาตกปลาด้วยกันครับ
โอเคครับ เดี๋ยวป้องจะเอาปลาขึ้นกี่ตัววันนี้
ปลา ขึ้น
เราขึ้นกี่ตัว
ขึ้น
เอาขึ้นกี่ตัว
18
เอาขึ้น18ตัวเลยเหรอ จะเอาได้ไหม บรรยากาศนะครับ อากาศดีนะครับเข้าหน้าหนาวแล้วตอนนี้ ได้กี่ตัวแล้วป้อง หันมาก่อน ได้กี่ตัวแล้วครับ
ยังไม่ได้
ยังไม่ได้สักตัวเลยเหรอ จะเอาขึ้น18ตัวนะ รอดูเลยนะ ได้ไหมได้ไหมได้ไหม หมุนมาก่อนหมุนมาใหม่ กินอย่างแรง มาเดี๋ยวพี่บอมใส่อาหารให้ก่อน
ว้าว
กี้พลาดไป1ตัวแล้วนะครับ ชายปกป้อง เอาโอ้โหโอ้โหกินแล้วกินแล้วไอ้ป้องเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้วหมุนดิยืนดิยืนหมุนดิยืนหมุนดิ อู้อู้ยืนหมุนดิ เดินเข้าไปหน่อย ใหญ่ไหมใหญ่ไหม ใหญ่ไหม อู้อู้อู้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ อู้ตัวใหญ่โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ได้รับหนึ่งตัว
ได้แล้ว1ตัวอายกมา จับสายนู่น จับอย่าจับตัวมัน อย่าจับตัวมัน จับข้างบนนั่นแหละ มา มาตรงนี้มาตรงนี้ อย่าอยู่ใกล้อย่าอยู่อย่าจับกับมัน ได้แล้วหนึ่งตัวโอเคเดี๋ยวเราไปเอาไปปล่อยเอาไปใส่ถังไว้ก่อน
เอาไปปล่อยวะ
เอาปล่อยใส่ถังไงโอเคนะครับ
ฝีมือผมครับ
โอเคเดี๋ยวปล่อยก่อน
เอาปล่อยวะ
เอาปล่อยลงถังนู่นไงโอเคเดี๋ยวพี่บอมแกะตัวแรกแล้วครับ ลองว่าอีกตัวจะได้ไหม
เอาให้ปลาดูหน่อยดิ
โอ้ไปอีกแล้ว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 
โอ๊ยไปอีกแล้วครับ
ไปอีกแล้วไปอีกแล้ว โอ้ยโอ้ย ยืนขึ้นยืนขึ้นยืนขึ้นโอ้ตัวที่สองครับตัวที่สอง ยินไวอย่างต่อเนื่อง ระวังไอ้สังกะสีข้างหลัง ระวังหัวเดินเดินเดินลงไปเดินลงไป
หลุด
เอาหลุดเหรอ
ไม่ยังไม่หลุดยังไม่หลุดไม่ยังไม่หลุด
นั่นไงนั่นไงนั่นไงยกมายกมาพอแล้วพอแล้วพอแล้วไม่ต้องหมุนแล้วไอ้ทุ่นพี่จะเสียพอแล้วอย่าหมุนอย่าหมุน
ดูครับ ครับ
โอ้ย ตัวนี้ตัวน้อย เอามานี่ก่อน เดี๋ยวทุ่นจะเสียเนี่ย โอ้ยดูหมุนซะ อ่ะ จับแกะเองเลย เอา
สะบัดสะบัด
ระวังปากมือนะ ต้องเคยโดนก่อนถึงจะรู้ บอกหลายครั้งแล้ว เอาจับ หลุดแล้ว
เอา สะบัดเองเฉย
ปล่อยลงถังกันไป
เฮ้ย เคยจับนะเนี่ยอันเนี้ย นี่
นี่
อย่านะ
ตัวที่เท่าไหร่
สอง
โอเคลุย ไปลุยกันต่อ รอดูตัวต่อไปนะครับ ได้ไหม เราทำมันทุ่นนอนรอบนี้ ขึ้นมานอน โอ้โหโอ้โหโอ้โหดิ้นดิ้น
ลืมตกกันเลย
ยังเดี๋ยวใจเย็น เอาไปแล้ว
เอาละครับ
โอ้เอาเร็ว
คราวนี้
ใหญ่ไหมครั้งนี้ใหญ่ไหม
ใหญ่ครับใหญ่ครับคราวนี้ หุย หุยหุยใหญ่
เดี๋ยวมันติดเดี๋ยวก่อน
ติดอะไร
โอ้นั่นไงนั่นไง โอ้เดินลงไปเดินลงไปยกมาพอแล้ว เดินแล้วก็หมุนดิ ยกขึ้นมา พอแล้วไม่ต้องหมุนแล้วไม่ต้องหมุนแล้วยกขึ้นมาเลย ตัวที่เท่าไหร่แล้ว
ที่สาม
โอ้โห มาเดี๋ยวพี่บอมจับเบ็ดให้
สะบัดเองไม่ได้นะเนี่ย ตัวสวยนะตัวนี้ เอาเลยเหรอ
แกะเลยดิ จับแน่นๆดิเวลาจับ จับแน่นๆเลยแกะคราวนี้
แกะดึงมัน
ดึงออกได้ไหมอ่ะ มันมีไหนกินในคอแล้วมั้ง
อ๋อเกี่ยวตรงนี้
อ๋อตรงนี้เองแกะดิ
เกี่ยวอะไรตรงจมูกนู้น
ไหน ได้ไหม
อ้าปากหน่อยดิ อ้าปากหน่อย
เดี๋ยวก่อนนะครับ ตัวที่เท่าไหร่แล้ว
เอาเลยเหรอ
เอาเลย แกะดิ จับแน่น
หักเงี้ยงนะ
ไม่ต้องหัก
หักมันตาย
น่ะจับเลยอย่างนั้นนะน่ะจับแน่นๆคราวนี้อย่าให้มันดิ้น นี่ไม่ใช่เหรอ
เออตรงนั้นแหละ
เนี่ย เดี๋ยวบอกให้ ปึ๊บ ได้อีกตัวหนึ่งแล้ว
เนี่ยจับตรงนี้ก็ได้
ปล่อยเลย เอาปล่อยเลยอย่าจับระวังปากมือนะเมื่อกี้ก็โดนไปทีหนึ่งแล้ว
ทีหนึ่งไม่เป็นไรเนี่ยไอตัวนี้แหละที่มันปักมือ
รอ
ตัวน้อยเท่านี้
กี่ตัว มีกี่ตัว
สี
สี่ตัว่เหรอโอเคเดี๋ยวลงอีกใหม่
แล้ว
นี่ หลายตัวแล้ว หลังจากได้ปลาไป4ตัวแล้วครับ ไม่ยอมนั่งแล้วครับตอนนี้ ร้อนไหม
แมลงวันนั่นแหละ
แมลงวันเหรอ
ตอนไม่กลัวเลย
ตอนนี้ก็ผ่านมาประมาณ1 ชั่วโมงนะครับ ยัง ได้ปลากี่ตัวนะ
ค่ะ
ได้กี่ตัวนะ
ได้5 ตัว
ได้5 ตัวเองเหรอไหนว่าจะเอา18 ตัว
ก็ เอาปลาช่อนด้วย
อย่าพึ่งอย่า จะเอาวางไว้ก่อนก็ได้ เดี๋ยวกินเดี๋ยวจะบอก
ให้ปลาช่อนจะบอกทุกคนครับ
อ๋อจะเอาตัวขนาดไหน
ขนาดนี้
โอ้ปลาอะไรตัวขนาดนี้
คือขนาดนี้
รอ เอาให้ได้นะ ลากไปแล้ว เออ <laughs> ใส่อาหารใหม่
อันนู้นของปกป้องนะ
ครับ นู่นดิโยนไปไกลหน่อยดิ เอาให้มันไปข้างนั้นด้วยดิ ให้ไอ้ทุ่นข้ามไปด้วยดิ ยกเข้าไปใกล้ๆหน่อย1 2นั่นแหละ เอาวางไว้ เอาวางบนไม้นั่นดิ ท่อนไม้เล็กๆที่โผล่ออกมาน่ะ วางไว้บนนั้นเลย เดี๋ยวได้กินปลาแล้ว ตอนนี้ก็ ช่วงเย็นแล้วสรุปได้ปลากี่ตัว
5 ครับ
ฮะ
5 ครับ
5 ตัวไหนเอาดูหน่อยดิ
ไม่เห็นในน้ำมันดำอ่ะ
ปลาอะไร
เทน้ำมันออกนี่
เทออกทำไมอ่ะ
ก็มันน้ำมันดำตัวมันก็ดำไง
แต่เดี๋ยวเราก็ไปล้างดิ ไปยกไปเลย บรรยากาศบ้านๆครับ
กลับบ้าน
ทุ่งนา
เหมือนละ
ไปเลยยกไปเลยเดี๋ยวเราเก็บของกัน ร้อยนะครับวันนี้ได้5 ตัว บรรยากาศ พามาชมบรรยากาศแถวบ้านครับ บ้านนอกนะครับอำเภอเวียงแหงนะครับ นายห้อย เลี้ยงควายนะครับ อันนี้อย่างเปล่า
ไข่
ไข่มันไข่ควาย
ไข่หัว
ไข่งัวเอาไปยังไง
ฮะ
เอาไปเหรอ
ถอดไว้นะกะ
อ๋อไข่มันนี่เนาะ ควายด้วย
ไข่ไม้เป็นลูกฮะ
ไป
ไป ทำไมจับไม่ทันเลย
เอาไหมควาย
ไม่เอา
บรรยากาศบ้านๆนะครับยังไงก็
เอาไปตักเล่นนะพี่บอมขอตักเล่นนะ
เอาตักก็เอาตักอะไรก็ตักเถอะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับช่องของผมด้วยนะครับกับช่องคนบ้านนอกคนเหนือ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ นี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ โอเคสวัสดีครับ
พี่บอมเขาให้เล่นไหม